สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai จะพามาชม นั่งกินลมชมวิวบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีเรือสำราญนะคะ เริ่มออกจากท่าเรือเซ็นทรัลนะคะ Yuk Thai พาเพื่อนๆมานั่ง กินลมชม เรือสวยๆนะคะ ชมไฟสวยๆยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆ เรือสำราญนะคะ พานักท่องเที่ยวกินลมชมวิวบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆนี่เป็นเรือใบ เรือใบโบราณนะคะเพื่อนๆสวยมาก ซึ่งจะพา นักท่องเที่ยว กินลมชมวิวนะคะเพื่อนๆมารับด้วยนะคะ มีนักท่องเที่ยว สองลำนั้นก็เป็นเรือสำราญนะคะเพื่อนๆมีประดับไฟนะคะ ทัศนียภาพบรรยากาศค่ำคืนนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งฮ่องกงนะคะเพื่อนๆ เรือก็วิ่ง ค่อยๆวิ่งข้ามไปฝั่งเกาลูนนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็เป็น ฝั่งเกาลูนนะคะ ไฟตึกแต่ละตึกนี่จะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เรือแต่ละลำก็ประดับไฟ ตามความสวยงามนะคะที่เห็นตรงโน้นก็เป็นไฟท่าเรือจิมซาจุยนะคะเพื่อนๆ มีเรือสำราญนะคะ บางลำก็ไม่ประดับไฟนะคะเพื่อนๆบางลำก็ประดับไฟสวยเชียว นี่สองลำนี่เรือสำราญ ไม่ประดับไฟนะคะเพื่อนๆ จอดในทะเล กลางอ่าวก็ไม่มีไฟนะคะลำนี้ก็ไม่มีไฟนะคะ อาศัย วิวตึกหอประชุมนิทรรศการประจำประเทศฮ่องกงนะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็มีเรือหลายลำเลยนะคะ ถ้าช่วงสองทุ่มประมาณสองทุ่มนะเพื่อนๆ เรือจะเยอะมากเลยตรงนี้ตรงนี้ จะมาจอด เรียงแถวกันเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ Yuk Thai ไม่อยู่ถึงสองทุ่มหรอกนะคะ มีแต่เรือ สำราญเรือลำโน้นคล้ายๆเป็นรูปวัดเลยนะคะ ประดับไฟเหมือนรูปวัด เนี่ยลำเนี้ย คล้ายๆรูปวัดเลย มีหลายลำนะคะช่วง ตอนนี้ก็เรือก็ไปจอดคอยอยู่ฝั่ง จิมซาจุยนะคะ ยังไม่ข้ามฝั่งมาฝั่งฮ่องกงนะคะ เนี่ยลำเนี้ย ประดับไฟ คล้ายๆเป็นรูปวัดเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เรือ ก็ไปจอดเรียงคิวอยู่ฟากโน้นนะคะฟาก จิมซาจุยนะคะเรือประดับไฟแต่ละลำนี้จะมีเงาสะท้อนนะคะ มีเรือข้ามมาจากฝั่ง ฝั่งจิมซาจุยนะคะ ลำนี้เป็นเรือรับส่งผู้โดยสารนะคะเพื่อนๆ จะขึ้นท่าเซ็นทรัลนะคะมาจากฮงฮัมนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เรือ ไฟโบราณได้เวลาลำลำนี้ไปนะคะสี สีส้ม พานักท่องเที่ยวไปนะคะเพื่อนเรือสำราญ ลำใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆลำนี้เป็นสีส้มนะคะ อยู่กลางทะเลนู้นก็เป็นมีนะอีกลำนะคะเพื่อนๆเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆ สวยมาก ลำนี้นะคะเป็นสีแดงนะคะออกชมพูชมพูนะคะเพื่อนๆ วิ่งวิ่งเรือเปล่าไปนะคะ เป็นไปท่าเรือหงฮัมนะคะเพื่อนๆ วิ่งไปดังมาก มันเป็นเรือใบนะคะสีชมพู แดงชมพูนะคะบรรยากาศค่ำคืน นี่ก็เป็นเรือนับนับรับนักท่องเที่ยวนะเพื่อนๆ คนนี้จะเป็นเรือเรือสำราญนะคะ มารับนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ชิงช้าไม่หมุนนะคะเพื่อนๆ ชิงช้าสวรรค์พักการ พักผ่อนนะคะไม่หมุนนะคะไม่ได้เวลาหมุนนะคะ เฮลิคอปเตอร์นะคะ ไม่ทราบว่าไปลงที่ไหน Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ ชมจนจบคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ